วันนี้มีโจทย์เยอะเลย นะครับ คำถามเหมือนเดิมเลยนะครับ x เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ y เท่ากับเท่าไหร่ ก็ดูรูปก่อนรูปเขาให้อะไรมาบ้างนะครับรูปเขาให้มุมฉากมา มุมฉาก ก็คือมุมนี้ ครับ90องศาละเรารู้ละ90องศา ให้เส้นตรงมานี่ครูจะเห็นเส้นตรง เส้นตรงงั้นเส้นตรงเนี่ย จุดตรงนี้ก็ มุมตรงก็เท่ากับ180องศา โจทย์ถามมุมนี้ y เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับเท่าไหร่ น่าสนใจ นะครับ โอเค อีกอันหนึ่งที่เห็นนะครับก็ มุมรอบจุด ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก360องศา อ่ะงั้นเราลองมาดูนะครับ เราเขียนไว้ก่อนเลย มุมเนี้ยเท่ากับ90องศานะมุมฉาก ครูสันบอกแล้วครูสันเห็นเส้นตรงนะครับเขียนโน้ตไว้ก่อน มุมตรงนะครับ พยายามเขียนทฤษฎีลงไปใน โจทย์ที่เราทำนะครับลูก เราก็จะเป็นเหมือนการทบทวนไปในตัวด้วยว่าเราเอาทฤษฎีบทข้อไหนมาใช้สาระสำคัญข้อไหนมาใช้นะครับทวนไปบ่อยๆแล้วเราก็จะจำได้เองนะครับมุมตรงมีขนาดเท่ากับ มุมตรงมีขนาดเท่ากับ180องศา อีกอันหนึ่งก็คือที่เห็นนะลูก มุมรอบจุด ก็มีขนาดเท่ากับ360องศา เขียนไว้ก่อน แต่เห็นแล้วนะครับ มุม y เนี่ยหาได้แล้วเพราะอะไรเพราะถ้าเส้นนี้เป็นเส้นตรงนะครับอันนี้ก็คือมุมตรง มุมตรงก็จะเท่ากับมุมนี้บวกมุมนี้แล้วก็บวกมุมนี้3มุม งั้น สมการที่เกิดขึ้นก็จะเท่ากับ73ครับบวก90บวก y ก็จะเท่ากับ180องศา ฉะนั้น y ก็จะเท่ากับ180ลบด้วย73ลบด้วย90องศา ครับ73กับ90เป็นเท่าไหร่ครับ163งั้น y ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ลูก180ลบ163ก็เท่ากับ17องศา Y เราได้แล้วนะ y ตรงนี้นะ17องศา ทีนี้ก็ถาม x ต่อ x ต่อเราได้ยังถ้างั้น เพราะงั้นก็ได้แล้วล่ะ ครูสารใช่ไหม งั้น นี่ไงมุมรอบจุดเท่ากับเท่าไหร่ลูก360องศา มุมนี้เรารู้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 งั้นก็หาค่า x กันได้แล้ว ก็ตั้งสมการขึ้นมางั้น x บวก73บวก90บวก17บวก107เท่ากับ360องศา ทันไหมถึงตรงนี้เด็กๆทันไหม ทันไหมลูก ถ้าทัน ครูสรรก็ไปต่อ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับชุดนี้เด็กๆจำชุดนี้ได้ไหม ชุดนี้ ก็คือ180องศาใช่ไหมลูก ใช่ไหมมันก็คือชุดนี้ โอเคไหม งั้นจริงๆ x ก็คือ180ลบ107ก็ได้เหมือนกัน ครับ งั้น x ก็จะเท่ากับโทษที x ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่ลูก360ลบ180ลบ107เท่ากับเท่าไหร่ ก็73องศา งั้นมุม x ก็จะเท่ากับ73องศา มีน้องๆคนไหนไม่ทันบ้างเอ่ย ครับ ค่อยๆไปนะลูก ค่อยไปนะอันนี้ก็ สันก็พยายามจะไปให้ ช้าๆนะครับแล้วก็เขียนทฤษฎีบทไปด้วยนะครับพวกเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันมายังไงมันมาจากไหน ครับ ไปต่อนะ ต่อ ครับ อันนี้มี3ตัวแปรเลยนะครับเขาอยากรู้ค่า x นะครับค่า y แล้วก็ค่า z นะครับ ให้มุมมา2มุมก็คือ25 25 55นะครับ แล้วก็บอกว่ามุมเนี้ยเป็นมุมฉากนะมุมตรงนี้เป็นมุมฉาก ถ้าบอกตรงนี้เป็นมุมฉากเนี่ย y ก็น่าจะได้คำตอบแล้ว ใช่ไหม y ก็น่าจะได้คำตอบแล้วเพราะอะไรล่ะ เพราะเราก็เขียนสมการขึ้นมาก่อนแล้วก็รู้ว่างั้นถ้า y บวก25เนี่ย ก็เท่ากับ90องศา นะมุมฉากนะเนี่ย งั้น ก็คือมุมนี้บวกกับมุมนี้ก็เท่ากับ90องศา เพราะฉะนั้น y ก็จะเท่ากับ90องศา ลบ25 y ก็จะเท่ากับ65องศา ไหมได้แล้วมุม y 65องศา ดูต่อดูที่รูปต่อ มุมนี้ได้แล้วมุมนี้ได้แล้วเส้นนี้คือเส้นตรงงั้นเกิดอะไรลูกมุมตรง มุมตรงมีขนาดเท่ากับ180องศา180องศา ดังนั้น y ได้แล้วค่า x ก็น่าจะหาได้ก็ไม่น่าจะติดอะไรงั้น180 180เกิดจาก มุม55บวกมุม x บวกมุม65องศาใช่ไหม ต่อไป ครูสรรณ์ก็เขียนไล่เลยนะเขียนไล่จากนี่มานะจากนี่มาจากนี่มานะมุมนี้บวกมุมนี้บวกมุมนี้ ครับ งั้น x ก็จะเท่ากับ180ครับ ลบด้วย65ลบ55 65กับ55เป็นเท่าไหร่ลูก120ใช่ไหมงั้น x ก็จะเท่ากับ180ลบ120ก็เท่ากับ60องศาx ก็ได้แล้ว ย้ายหน่อย เขียนก่อนเดี๋ยวลืม x เท่ากับ60องศา ต่อไป z ล่ะ z ล่ะ z ก็แน่นอน มุมอันนี้เป็นมุม รอบจุด ใช่ไหมมุมรอบจุด แน่นอน ซึ่งเรารู้แล้วว่าตรงนี้เป็นมุมตรง นะ ก็เหมือนข้อเมื่อกี้เลยงั้นตรงนี้เป็นมุมตรง มุมตรงก็เท่ากับ180งั้น z ก็จะเท่ากับเท่าไหร่หรอ ก็คือ z บวกกับ25ก็เท่ากับ180งั้น z ก็จะเท่ากับ180ลบ25เท่าไหร่หรอ155งั้นตรงนี้ก็เท่ากับ155เราค่อยๆไล่ไป ไล่ไปครับ เด็กๆบางคนเห็นโจทย์แล้วโอ้โห ท้อเลยไม่เป็นไรนะครับเราค่อยๆไล่เรารู้อะไรเราเขียนลงไป มุมไหนเรารู้แล้วเราเขียนลงไปเดี๋ยวโจทย์จะออกมาเองคำตอบจะออกมาเองนะครับ ไปต่อเนาะไปต่อ เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับข้อเมื่อสักครู่นี้แหละ นะครับ คล้ายๆกับข้อเมื่อสักครู่แต่ว่าอย่างแรกเลยที่เห็นนะ ที่เห็นเลย ก็เห็นเส้นตรง1เส้น2เส้น3เส้น เห็นเส้นตรง3เส้นเลย งั้นเส้นตรงตัดกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจำได้ไหม เส้นตรงตัดกันเกิดอะไรขึ้นมุมตรงกันข้ามกันไง เด็กๆจำได้ไหมพอเส้นตรงตัดกันแล้วปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นเกิดมุมตรงข้าม มุมตรงข้ามมีขนาด มุม เท่ากัน เท่ากัน เอาถ้าดูจากรูปเนี่ยครูสันเห็นละ ถ้าอย่างนั้น มุม x กับมุม z เนี่ยต้องมีขนาดเท่ากัน มุม y กับมุมนี้ก็มีขนาดเท่ากัน ใช่ไหมลูก ถ้าอย่างนั้น อันนี้65อันนี้ก็ต้อง65เหมือนกัน เพราะเป็นมุมที่อยู่ตรงกันข้ามกัน งั้นถ้ามุมนี้65มุม y ก็ต้องเท่ากับ65เลย ก็ใช้ทฤษฎีบทแล้วเลยงั้น y ก็เท่ากับ65องศาเลย y เท่ากับ65องศา ดูจากรูปอีกงั้นอันนี้เป็นเส้นตรงนะครับ อันนี้บอกแล้วว่าเป็นมุมฉากงั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมฉากเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นมุมฉากเหมือนกันก็แสดงว่ามุมนี้บวกมุมนี้ก็จะต้องเท่ากับ90องศา งั้นแสดงว่า z บวกกับ65องศาก็จะต้องเท่ากับ108โทษทีลบก็จะต้องเท่ากับเท่าไหร่90ก็ต้องเท่ากับ90องศา ก็คือมุมนี้เนาะมุมนี้90องศา งั้น z ก็จะเท่ากับ90ลบด้วย65 เท่ากับเท่าไหร่ z ก็จะเท่ากับ 25 องศา ได้แล้ว z 25 องศา ถ้า z เท่ากับ 25 องศาแล้วมุม x อยู่ตรงข้ามมุมเป็นมุมตรงข้ามมุม z งั้นมีขนาดเท่ากัน งั้น z เท่ากับ 25 x ก็จะต้องเท่ากับ 25 เหมือนกัน งั้น x ก็จะเท่ากับ 25 เหมือนกัน เห็นไหมเราค่อยๆไล่นะลูกเราค่อยๆไล่เด็กๆค่อยๆไล่กันนะครับ มีเส้นตรง3เส้นมีมุมฉากเส้นตรงตัดกันเกิดมุมตรงข้ามมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน ครับ เห็นรูปแล้วอย่าเพิ่งท้อค่อยๆไล่ไป เรารู้อะไรแล้วเราใส่ลงไป